รัฐบาลเกาหลีใต้กำลังเตรียมตัวรับมือกับการกระทำที่ผิดกฎหมาย ในกัมพูชาอย่างจริงจัง หลังจากพบว่าเครือข่ายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ และการหลอกลวงออนไลน์กำลังดำเนินกิจการอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อพลเมืองเกาหลีใต้ที่ถูกลักพาตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยคาดว่ามาตรการตอบโต้จากรัฐบาลเกาหลีใต้จะเริ่มในช่วงปลายเดือนนี้ โดยจะดำเนินการคว่ำบาตรทางการเงินกับบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเข้มงวด ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้ถือเป็นการตอบสนองที่ค่อนข้างชัดเจนและเด็ดขาดภายหลังที่รัฐบาลเกาหลีใต้ถูกวิพากษ์ วิจารณ์ว่ามีการตอบสนองปัญหาที่ล่าช้าเกินไป เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาหน่วยงานด้านการเงินของเกาหลีใต้ ฟีอู เปิดเผยว่ากำลังพิจารณามาตรการในการกำหนดให้บริษัทที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมอาชญากรรมในกัมพูชาเป็นนิติบุคคลที่ถูกจำกัด ซึ่งจะนำไปสู่การอายัดทรัพย์สินและการปิดกั้นธุรกรรมทางการเงินทั้งหมดรวมถึงธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัล เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่สหรัฐและสหราชอาณาจักรประกาศคว่ำบาตรบริษัท ปรินซ์ กรุ๊ป ปรินซ์ กรุ๊ป และฮุยวัน กรุ๊ป ฮุวัน กรุ๊ป ของกัมพูชาซึ่งทั้งสองบริษัทถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และการฟอกเงิน ขณะนี้กระทรวงการคลังสหรัฐได้ประกาศให้ปรินซ์ กรุ๊ปเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และได้ฟ้องร้องเอาผิดกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทในข้อหาฉ้อโกงทางการเงินและฟอกเงิน นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบการดำเนินการของปรินซ์ กรุ๊ปในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งตำรวจเกาหลีใต้กำลังตรวจสอบว่าเครือข่ายนี้อาจใช้สำนักงานในโซลเป็นสถานที่ในการสรรหาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงแรงงานในต่างประเทศ ซึ่งอาจนำไปสู่การสอบสวนอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ มาตรการคว่ำบาตรที่คาดว่าจะดำเนินการในครั้งนี้จะทำให้โซลต้องปรับท่าทีจากการใช้มาตรการทางการทูตมาเป็นการคว่ำบาตรที่เป็นรูปธรรม โดยฟีอูยังคงมีแผนที่จะขยายการสืบสวน กิจกรรมการฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายในสิ้นปีนี้ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้หลายฝ่ายก็คงตั้งคำถามว่าเกาหลีใต้จะสามารถดำเนินการตามมาตรการที่ได้วางแผนไว้ได้ดีแค่ไหน และการตอบสนองของรัฐบาลจะสามารถหยุดยั้งการกระทำผิดนี้ได้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างได้เลยครับ